Love's got me thinking we're in here up in the clouds, 'cause there ain't nobody else than you. With sparkles when we meet, go down on my cheeks, 'cause there ain't nobody else than you. Oh, all those daydreams and wishes to overcome, oh, that's all.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะไป Huahin กันค่ะเราจะไปกันแบบ 4 วัน 3 คืนนะคะ ที่พูลวิลล่าซึ่งพูลวิลล่าของเราบอกเลยว่า
จึ้งมาก
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่บนรถแล้วที่เป็นสีทองอร่ามตา เรากำลังรอเพื่อนๆให้เข้ามาให้ครบก่อนนะคะ แล้วก็เราจะเริ่มทริปของเรากัน รีวิวรถเล็กน้อย เฮ้ย ผมเท่ว่ะ เราโควิดใช่ไหมเราก็เลยไม่ได้ไปทัศนศึกษานะทุกคน เราก็เลยจัดการทัศนศึกษาของเราขึ้นมาด้วยตัวเอง
คนนี้คืออาการหนักสุด
ต้องปิดไหม
ไม่มีอะไร ทำไมไม่เลิกกัน ทำไมไม่เลิกกัน เดี๋ยวสอบเสร็จกลับมานะแก เดี๋ยวสอบเสร็จกลับมานะอยู่ด้วยกันเองยังไงอะ
ถ้าไม่มีแค่นี้เลย
พนักงาน MK พนักงาน MK
หัวชนกันน่ารักจัง คอยจะมาคอยจะมา Stop stop โอเคทุกคนเดี๋ยวจะมารีวิวบ้านของเรากันนะคะ
อันนี้คือเข้ามานะคะ ก็เดินไปเลย
สวยค่ะโชว์สระว่ายน้ำก่อน
อันนี้เป็นสระว่ายน้ำ
นี่สไลเดอร์นี้มีความพิเศษไงคะเกต
สไลเดอร์นี้ค่ะทุกคนเป็นสไลเดอร์ที่ยาวที่สุดแล้วใน Huahin
จริงเหรอ
สุดปังปะแบบในแบบ
พูลวิลล่า
ทั้งหมด
โอ้
อันนี้เข้ามาก็จะเป็นห้องนอนแรก
มีสองเตียง
มันพูดหมดแล้วมึง
มีสอง
ไปต่อไปต่อ
อัน
นี้เป็นห้องนอน
อันนี้ก็จะเป็นที่ทานข้าวแบบ outdoor
เออ
แบบว่ามีที่ปิ้งบาร์บีคิวต่างๆ อันนี้เป็นครัวที่อยู่ข้างในค่ะทุกคน ซึ่ง
มีตู้
มันเลิศมากตรงที่เขามีทุกอย่างให้เลย
เลิศไปกว่านั้นนะคะ มีน้ำแข็งมีถ่าน
การออกแบบ ตรงนี้ที่เราว่าน่าจะเอาไว้ลองเกะได้และทางนี้ก็คือโต๊ะสนุกนะคะทุกคน
ไปค่ะเมจิ อันนี้คือ vlog อะไรอะคะ vlog แบบวัยรุ่นพูลวิลล่าไปห้องนอนต่อไปนะคะ ห้องนอนที่ 3 ก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ
ก็บาดแกหรือว่าแก เดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นนะคะ
เพื่อนๆคะตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
วุ่นวายมาก
นี่ โอ้โห ทุกคน
ใช่เหรอ10,000 บาทเกือบหมื่น 9,584อยู่ให้ถึงวัน
โอ้โหแม่ คือต้องเยอะขนาดนี้เลย
มึงเสยขึ้นมาโอ้ยเอาไอ้
กูตัวเปียกเขาเป็นด้วยให้คิวดูหน้าวันนี้
ลงมาเลย
ก็นอนอะมันไม่ลง
ถ้ามึงเอาหลังลงมาไม่จะเร็วสัสๆเลยเว้ย
ใช่เหรอคะ
เร็วมึงขึ้นไปลอง
สวัสดีครับวันนี้อยู่ในแอปนะ พวกเราย้ายจาก YouTube มาครับ จะเริ่มทำเลท18บวกนะครับ1 2 3ปุ๊บนั่นแน่ สวัสดีครับสุดหล่อวันนี้ทำอะไรครับ
กำลังจะขึ้นเล่นสไลเดอร์ค่ะ
โอเคครับสู้นะครับเก่งครับกลับมาอีกครั้งครับกับ OnlyFans ของเรา
น่ากลัว
ผมเรียนสิ่งคำนวณมาพวกคุณไม่รู้หรอก
แล้วคุณคำนวณว่าได้อะไรบ้าง
อย่าดึงกางเกงขอร้องล่ะ
เปิด
เขาดึงเอาไก่เดี๋ยวขอเพื่อก่อนดูนี่ครับนี่ครับตัวตึงของพวกเรา
มาแล้วเฮียลูกเฮฟวีเวทมาแล้ว หลบหลบใจร้อนไอ้พร้อมหลบดีๆเดี๋ยวมันชน
ปอยเอาเต็มที่ดิ
ไอ้ยังอันนี้เยี่ยมมาก
เห็นปะวะ
เห็น
The Forest Team on NBA Draft 2022
เสียลงน้ำ
3 เดือน 3 เดือน 3 เดือน 15,000
เมื่อกี้ว่าไงนะ
อยากมีแฟนครับ
น้ำอยากอยู่คนเดียว
นี่ครับ
ใช่ปอปอน่ารักดีว่ะ
ใครวะใครครับไม่ทราบว่าใครครับไม่ทราบว่าใครครับนี่ไง
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 11:50 แล้วนะคะ สำหรับวันที่2นี้ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างช้ามากใช่ไหมแพน
ต้องอยู่อีกนานมาก
ก็แบบไหนคือเราคิดอะไรอยู่วะตอนบอกว่า4วันอะ
คือเหมือนวันแรกเราใช้แบบแบตของวันต่อไป ไปหมดแล้ว
กูนอนตื่นสายมากเลยนะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่2ซึ่งเป็นเวลา บ่ายสองครึ่ง แล้วอิงเพิ่งจะมาเปิดคลิปเนื่องจากเมื่อวานคือเละเทะมากแล้วเช้านี้ไม่มีใครทำอะไรเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้อิงเพิ่งจะได้อาบน้ำแต่งตัวเราจะไปทะเลกันนะทุกคนก็หวังว่าจะมีคอนเทนต์เพิ่มเติมขึ้นบ้างเพราะอิงไม่ได้ถ่ายเลยเลยเนื่องจากมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางนั้นทุกคนแค่นอนกระจายกระจายไปรอบๆบ้านนะคะก็ระหว่างนี้นะคะ ระหว่างรอเพื่อนๆทุกคนเราจะเสียงแหบมากเราจะพาทุกคนไปเดินรอบๆบ้านกันนะคะ วันนี้จะไปไหนคะเกด
ไปทะเล
จริงเหรอ ทะเลเหรอ
เย้
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะในที่สุดเราก็ออกมาจากรังของเราแล้วนะคะแล้วก็มาอยู่ที่ตลาดนี้นะคะมันคืออะไรก็ไม่รู้ นะคะ
รัง ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงที่ หาด <laughs> Huahin กันแล้วนะคะ
ช่องไหน
ผมว่าเที่ยวไม่มีชื่อช่องเลย
เที่ยวไหมครับ
เอาแกงเดียวนะ1 2 3
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
จะมืดเหมือนถ่ายตอน5 ทุ่ม
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านสุภัทรา by the sea
เปิด
และเรากำลังสั่งอาหารอยู่นะคะเป็นความวุ่นวายที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา
พี่ๆก่อนสั่งช่วยดูราคา
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศโดยรอบ
ราคา
นั่นน่ะเอาแค่เดียวพอตก
มันจะไม่กิน
ที่เดียวค่ะ
เพราะไม่ได้สั่งอะไรอีกอะลองรีวิวค่ะคลิปนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มา
รู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปประมาณ2 อาทิตย์แล้วตอนเนี้ย
คนมันเหนื่อยมากจริงๆในทุกวันทุกวินาทีที่ผ่านมาเพราะปลาหมึกไม่ต้องนับแล้ว
ร้อนแม่งร้อน
ดูดิ นี่เรา
ภูมิก็อยู่ Huahin
background แบบ
อิ่มแล้วแต่เรายังต้องกิน
ตอนนี้อยู่ไหนคะปุ้ยนสอน
อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหรือเปล่าคะ
เราจะมาใช่แล้วเราจะมาหาอะไรกินกันนะคะป๊าป๊า
ตลาดชัดชัยค่ะ
ใช่เหรอ
นี่
ป๊าป๊ากินไหม
แปะแบบไหมคะ
อันนี้เคยแปะแล้วแบบ
ตอนแรกพี่ก็งงระหว่างเยี่ยม
ใช่เราไม่ควรเปิดแมสมานั่งกินเลย10 แผ่น โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังนั่งรอโรตีนะคะ สั่งไป 12 แผ่นจุกๆ ไปฝากเพื่อนๆที่บ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนทิ้งเรานะคะแล้วก็เหลืออยู่ 4 คน แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราได้บัวลอยของเรามาแล้ว
แผ่นใหญ่
ๆรีวิวตลาดวันนี้นะคะ ก็คือของไม่เยอะมันเงียบอะเพราะเป็นวันอังคารด้วยมั้งใช่ไหม
โควิดด้วยค่ะ
กลับบ้านกันดีกว่าทุกคน
แต่ก็ได้ของเต็มมือนะ
ของกิน จากเซเว่นจ้า FYI
What's up? What's up? What's up?
ติดเหลือง
รอสปอนเซอร์เข้าครับผมถ้าจะ น้ำแข็งหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคน
สภาพตอนตี
ภาพตัดมากนะคะ ตอนนี้โผล่มาอีกทีก็คือ 5:30เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะไอเดียของเป็นอาสอนนะคะอันยอง เพื่อนๆผู้ร่วมสมาชิกของเราวันนี้
โอ้ยผมไม่
แค่นี้นะคะ
โอ้ my god
ตึงอยู่คนเดียวเนี่ย
อุ้ยน่ากลัวมากทุกคน
อะไรมันจะเผาเหรอคือมันโดนวิญญาณจับ
อะไรอะวิตตี้
อิงไอ้ที่เหรอ
ไม่ใช่ไปเอาตะกร้อมาแล้ว
ว้าวแทนเอวเท่าไหร่21
วันนี้จะพาทุกคนไปเล่นสไลเดอร์นะคะ วันนี้ไม่มีคิวด้วยอ่ะ
แต่เราต้องฟิวชั่นกันเพราะว่าน้ำหนักไม่พอ
มันเหมือนจะเร็วอยู่นิดนึงนะมันเหมือนจะเร็วอยู่นิดนึง
เดินกลับขึ้นไปเถอะ
ลงไปผลักลงไปเลยผลักลงไปเลย ดึงดึงแรงๆดึงลงไปเลยดึงลงไปเลย
หรือเพราะขาฉันวะ มันเริ่มแล้ว โอเคการเล่นสไลเดอร์ของอิงนะคะ อย่างที่เห็นว่ามัน failed
โอ้ยเหี้ย
มื้อเย็นของเรานะคะนี่คือสุดท้ายนะคะทุกคนก็คือทะเลเผามากมายอ่ะเดี๋ยวจะให้ดู นี่ นี่
ได้แล้ว
เอาแบบขาวดำดีกว่าเนาะใช่ไหมสีถ้ามันลอกมันน่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อยากกินหอยอ่ะ
มันแย่มากไหมอ่ะ
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
โย่
เอาแล้วจุ่มน้ำทำไมอ่ะ
ใช่คือภาพมันออกมาก็ดูเหล่ๆอยู่นะเพื่อนแกดู
อ๋อเคย
เราใจหนุ่ม ฉันสวัสดีค่ะทุกคนเสียงยังเป็นวันนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือวันนี้เป็นเช้าสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 11โมงเรากำลังจะ check out จากที่นี่กันแล้วนะคะ 4 วัน 11โมงครึ่งแล้วนะคะ 4 วันผ่านไปอย่างรวดเร็วหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่รู้สึกมันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเยอะมากแพนเป็นไงบ้างคะ
ก็แมนพอกันนะคะทุกคน
ทุกคนเสียงแหบหมดเลย ไม่รู้ว่าติดโควิดหรือว่าตะโกนเยอะ
4 วันเหมือน4 อาทิตย์เลยค่ะ
โอเคเราจะได้เอาไปจากที่นี่นะทุกคน
พวกเราแมนขึ้นกันมากเลย
ดูจากเสียงของแต่ละคนได้ ว่าเรามีช่วงเวลาที่ดี โอเคทุกคน ขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะตลอด 4 วัน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ไม่ชอบเสียงตัวเองเลยว่ะแต่ตอนเนี้ยนะครับเขากำลังล้างจานกันอย่างตั้งใจนะครับ
อิงเดี๋ยวถ้าเขาคือ
เขียนคิ้วหนึ่งแม่ เก็บภาพบรรยากาศ
เราอยู่กันที่ร้านอาหารที่ชื่อ
ลาเซียนา by the Sea ครับทุกคน
มาดู process การสั่งอาหารสุดวุ่นวาย
เอางี้ก็ให้ตัวนั้นสั่งก่อนเราไม่สั่ง สัญญาไม่มีค่ะ
มี
แล้วจ่ายตังค์
วัยรุ่นเอลเดีย
자신이 너무 걱정돼 바보 같은 생각이야.
ว่า อยากเอายืด
อุ้ยลูกแก อุ้ยเบบี
มันหันหน้าไปพร้อมกันด้วย
เราจะ มาแบบล็อกมา
พวกแกน่ารักดีว่ะ ไอ้หนู ไอ้หนู มองกล้อง
너라면 다를까 생각이 들어. 해볼까 말까 내 다리가
ถ่ายรูปไปให้พ่อฉันบ้างดีกว่า
가는 방향이 어딘지 서로 궁금해져 버려. 애써 맘 졸여 하늘만 보면서.